ดราม่าอิงฟ้าคว้ามิสแกรนด์ชาวเน็ตถล่มเดือดตั้งข้อกังขาหนึ่งข้อ จากที่ทราบกันว่าอิงฟ้าวราหามิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 คนที่ 10 ของประเทศไทย รองอันดับ 1 ได้แก่ไฮดี้ มิสแกรนด์ภูเก็ต รองอันดับ 2 ทีน่ามิสแกรนด์กาฬสินธุ์ รองอันดับ 3 หนูดีมิสแกรนด์อ่างทอง รองอันดับ 4 มาริมา มิสแกรนด์แพร่ ท่ามกลางหลายคนแสดงความยินดี แต่ไม่ทันไรก็เกิดดราม่า เมื่อชาวเน็ตบางส่วนมองว่ามีการล็อกมง แสดงความคิดเห็นต่างบอกว่า อิงฟ้าก็สวยดี แต่มันมีคนที่ทำดีกว่า ไม่ใช่อิงฟ้าไม่สมมง แต่ถ้าเทียบกับไฮดี้และหนูดี อิงฟ้า drop กว่าเยอะเลยทั้งการเดินและตอบคำถาม ตุ๊บแน่นอนไปอินโดไม่เข้า top 20 คือไม่ได้ว่าอิงฟ้าไม่สมมงนะ แต่รู้สึกว่าไฮดี้กับหนูดี ที่ผ่านมามีอะไรให้ดูกว่าเยอะ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังได้ตั้งข้อกังขาว่า อิงฟ้าพูดภาษาอังกฤษได้หรือไม่ ทำให้ที่มาของหลายคนบอกว่าไปอินโดไม่น่าเข้า top 20 คน ในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมากต่างบอกว่าให้เกียรติอิงฟ้าด้วย อย่างไรก็ตาม มีการตัดสินออกมาแล้ว